โอ้ สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย โอ้ พี่น้อง ปอยสู่ฟังอีกเช่นเคยครับ หิมะ พายุหิมะเด้อพี่น้องมื้อนี้ พุ้นนะ มากินข้าวกันครับพี่น้องมื้อนี้ มากินข้าวนอกสถานที่
โอ้ ตอนแรกเขาใส่กางเกงขาสั้น
โอ้ ครับผม พุ้นพี่น้อง พายุหิมะพี่น้อง ป๊าด ตกคักตกเนี่ย
พายุเข้า
มาร้านไทยๆ ครับวันนี้ โอ้โห สุดยอดครับพี่น้อง มาบุฟเฟ่ต์พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ กินข้าวนอกสถานที่ครับพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง เอามานี่ อาหารไทยๆ เด้อพี่น้อง มื้อนี้ พุ้นนะ ร้านแม่ฮักกับน้องฮักเด้นี่พี่น้อง เพิ่นมาเปิดที่นี่ นี่ครับผม ร้านไทยๆ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นี่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับผม
นั่งนี่บอก
เออ นี่ครับ โอ้ บุฟเฟ่ต์อาหารพี่น้องเพียบเลยครับนี่ นี่ครับผม อาหารไทย ผัดก็มีครับผม ข้าวก็เต็มหม้อเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม มีฮอดบักพริกพร้อมนี่ครับพี่น้อง โอ้ ถืกใจเลยครับ หลายพี่น้องเอ้ย
ทำไมเอาน้อย
นี่ครับผม นี่ครับ มีทุกอย่างครับผม ขนมปอกขนมปัง อันนี้น้ำด้วยครับ ทางนี้ กาแฟก็มีครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม มาพี่น้อง กินข้าวนำกันครับผม กินข้าวนำกันเด้อครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวีดับและสวัสดีครับพี่น้องครับผม